ผู้ปลูกลำไยอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ก็ขอเชิญชวนประชาชนช่วยกันอุดหนุนซื้อลำไยด้วยค่ะ
อันนี้เป็นลำไยที่สั่งโดยตรงนะครับมาจากภาคเหนือนะครับจากเกษตรกรพี่น้องภาคเหนือนะครับจากจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่มาหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับว่าความร่วมไม้ร่วมมือตรงนี้นะครับระหว่างสถานีบริการน้ำมัน PT กับกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็รวมถึงสถานีบริการน้ำมัน พันธมิตรของเราอีกเช่น PTT Station นะครับแล้วก็บางจากนะครับที่มาร่วมกันงานนี้นะครับต้องเรียนเลยนะครับว่าทั้ง3สถานีบริการน้ำมันเนี่ยนะครับมาช่วยดูดซับผลผลิตนะครับรวมแล้ว2ล้านกิโล นะครับแล้วก็มาจัดกิจกรรมร่วมกันตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันทั้ง3รายนะครับ PT Station แล้วก็บางจากนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังจะต้องขอบคุณนะครับโรงอบลำไยแห้งนะครับสมาคมผู้ผลิตลำไยอบแห้งแห่งประเทศไทยนะครับที่มาช่วยกันนะครับทุกสมาชิกทุกรายแล้วก็เป็นเครือข่ายของโรงอบแห้งด้วยนะครับที่มาช่วยดูดซับผลผลิตลำไยในปีนี้นะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้องเกษตรกรพอใจนะครับก็ถือว่าความร่วมไม้ร่วมมือเหล่านี้เป็นการให้กำลังใจนะครับซึ่งกันและกันระหว่างพวกเรานะครับคนไทยด้วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
ค่ะท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะคะท่านก็กล่าวเชิญชวนด้วยตัวท่านเองเลยนะคะช่วยกันอุดหนุนพี่น้องชาวสวนลำไยกันค่ะ โดยค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นที่สถานีบริการน้ำมันและก๊าซ PTG นะครับก็ถือว่าเป็นการสมนาคุณคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ถือบัตร PT Max Card นะครับเมื่อเติมน้ำมันทุกชนิดหรือว่า LPG ตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป sales slip ต่อ 1 sales slip เนี่ยก็ฟรีลำไยอบแห้ง 1 ถุงนะครับหนัก 200 กรัม สงวนสิทธิ์ 1 สิทธิ์ต่อ 1 สมาชิกต่อ 1 วันนะครับมีสถานีบริการน้ำมัน PT เข้าร่วมโครงการ 556 แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดก็มีที่จันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดปราจีนบุรีระยองสระแก้วนครปฐมและสมุทรสาครนะครับมีการร่วมรายการจนกว่าจะแจกหมดครับ